ฝันเห็นเสือหมายถึง การที่ได้ฝันเห็นเสือนั้น มีความหมายว่าเจ้าของความฝันกำลังจะมีโอกาสที่จะได้รับโชคจากการเสี่ยงดวงหรือการพนัน หากกำลังคิดจะเสี่ยงโชคในช่วงเวลานี้ก็สามารถทำได้ อาจจะมีการนำเงินที่เก็บไว้มาลงทุนในกิจการใหม่ๆ แต่ต้องระวังการลงทุนร่วมหุ้นกับคนอื่นให้ดี เพราะมีโอกาสที่จะถูกโกงหรือมีการแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัว การติดต่อเรื่องงานอาจจะยังไม่ค่อยราบรื่นนัก จะมีปัญหามาจากคนใกล้ตัว สิ่งที่หวังไว้อาจไม่เป็นไปตามที่หวัง ส่วนการที่ฝันเห็นเสือมีความหมายในเรื่องความรักคือ เจ้าของความฝันที่ยังโสดให้ระวังการเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนมีเจ้าของแล้ว จะทำให้เกิดความวุ่นวายหรือเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็อย่าคิดแอบคบกับคนอื่นลับหลังแฟนเลยเชียว เพราะแม้คุณอาจจะคิดไม่จริงจังด้วยก็ตาม แต่ก็อาจเป็นสาเหตุของการแตกหักถึงขั้นเลิกลากับแฟนได้เลยเชียว นอกจากนี้เจ้าของความฝันยังต้องระมัดระวังคำพูดคำจาไว้ เพราะอาจกระทบกระทั่งกันจนทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าฝันว่าเสือวิ่งไล่ ถ้าในความฝันเห็นว่าโดนเสือวิ่งไล่ตาม แต่ยังไม่ได้กัด มีความหมายว่าเจ้าของความฝันจะมีเหตุให้ต้องเดินทาง จนแทบจะไม่ได้หยุดพัก คิดการใดหรือทำอะไรก็ให้ใจเย็นๆ คิดให้รอบคอบก่อน เพราะมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ ส่วนการติดต่อเรื่องงานต่างๆ จะไม่ค่อยราบรื่นนัก ต้องใช้ความอดทนและใจเย็นให้มาก ช่วงนี้หน้าที่การงานจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ่อยๆ แต่หากกำลังคิดที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็สามารถทำได้ เพราะเจ้าของความฝันจะมีโชคจากการเสี่ยงดวงหรือการพนัน ดังนั้นหากคิดจะเสี่ยงโชคดูในช่วงนี้ก็เหมาะที่สุด แต่ก็ควรลงทุนพอสมควร อย่าลงเงินกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปจนทำให้ตนเองเดือดร้อน ส่วนความหมายของเรื่องความรัก ของคนที่ฝันว่าเสือวิ่งไล่คือ คนที่ยังโสดนั้นจะมีโอกาสพบกับคนที่ถูกใจ แต่อยู่ไกลกันหรืออยู่ต่างแดน หากแอบรักใครชอบใครอยู่ ก็มีแววว่าเขาหรือเธอคนนั้นเริ่มจะรู้ตัวแล้ว ถ้าฝันว่าขี่เสือ การฝันว่าได้ขี่เสือนั้น ทำนายความฝันได้ว่า หน้าที่การงานในช่วงนี้จะมีความราบรื่นคล่องตัวดี ฐานะทางการเงินก็จะเริ่มดีขึ้น จะมีเงินทองเข้ามามากขึ้น แต่ให้ระวังการถูกโกง หรือยักยอกเงิน ดังนั้นเจ้าของความฝันจึงควรดูแลการเงินด้วยตนเองอย่างใกล้ชิด ส่วนความหมายในเรื่องของความรักนั้น คนที่ยังโสดอยู่ มีโอกาสได้พบรักกับคนที่มีอายุแตกต่างกันมาก ส่วนคนที่มีคู่แล้วจะมีปัญหาเรื่องมือที่สาม ที่มักจะหาโอกาสแทรกเข้ามาอยู่เรื่อยๆ มักได้ยินเรื่องราวที่ไม่สบายใจอยู่ตลอด ดังนั้นจึงควรหมั่นพูดคุยปรับความเข้าใจกับคนรักกันให้มาก ถ้าฝันว่าโดนเสือกัด ถ้าในความฝันเห็นว่าโดนเสือกัด มีความหมายว่าการเริ่มต้นธุรกิจงานใหม่ๆของเจ้าของความฝัน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูง แล้วมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานหรือตัดสินใจลาออกจากงาน ส่วนเรื่องการเงินอาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมาก ถ้าฝันว่าฆ่าเสือ ถ้าได้ฝันว่าฆ่าเสือตาย มีความหมายว่าศัตรูของเจ้าของความฝันจะพ่ายแพ้ หากใครที่กำลังมีเคราะห์อยู่ ก็กำลังจะหมดเคราะห์หมดโศก ใครที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่ ก็จะเริ่มทุเลาลงและหายดีในเร็ววัน เลขนำโชค เลขเด่น 5 เลขรอง 21 43 45 714